มาเลยมาเลยออกมาออกมา น่าเอาเรื่องว่ะ
พี่จะหิ้วทุกวันเลย
ขายดิบขายดียังเลยเนี่ย
ขายเสื้อ Moment Racing
คุณพูดเองนะ
สวัสดี Moment Racing นะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ StreetdocFest ที่สงขลากันนะฮะ ด้านหลังที่เห็นอยู่นั่นก็คือขบวนเวสป้านี่เวสป้านะครับ มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวจะวิ่งโชว์ในบริเวณ street circuit นี้ 2 รอบ จริงๆงานมี 3 วัน แต่ว่าวันแรกจะเป็นในส่วนของ VesFest เวสป้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามากันเยอะแค่ไหน ตอนนี้ก็ภายในงานลานกิจกรรมตรงนี้ก็มีบูธผลิตภัณฑ์สปอนเซอร์ต่างๆ มากมายเลยฮะแล้วเราก็เอาเสื้อด้านหลังนั้นมาขายด้วยครับ ตรงนี้เป็นลานของบูธสปอนเซอร์ แล้วก็ตรงด้านนอกจะเป็นที่จอดของเวสป้าที่วิ่งรอบสนามเมื่อกี้2รอบให้ดูบรรยากาศบริเวณตรงที่เราอยู่กัน หน้าบูธ ผมเอาเสื้อมาขาย Street Metal ก็เอามาขายนี่เจนนุ่นเปิดบินอีกแล้ว คนนี้เบี้ยวไม่ยอมมาของมาขาย
ไม่เบี้ยวของมาหมดแล้ว
ขายดีจัด หมดก่อน
โดนขโมย
ใช่ป่ะคุณ คนนี้เขาขายดีจัดใช่ป่ะเขาไม่เอาของมาขายน่ะ
เขารวยแล้วไง
เขารวย
เขารวยแล้ว
โมเมนต์และ Street Metal อยู่ขายคู่กันนี่ เจนุ่นเป็นคนขายของ Street Dog ก็เอามานี่ ของลูกพี่เราก็เอาเสื้อมาขาย Street Dog ขายดิบขายดีจังเลยเนี่ยร้านเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วเราแจกเรามาขายเสื้อครับขายเสื้อ Moment Racing อุ้ย
ตรงกลางลานกิจกรรมตรงนี้ก็มีรถจาก Vespa Thailand นะครับที่เราเคยไปขี่ตอนที่ไปงานที่เวสป้าราชบุรีนะครับก็เอามาโชว์ตรงนี้ด้วยที่เอาไปให้ทาง10สำนักแต่งเวสป้าต่างๆนะครับมาแต่งตอนนั้นที่เราไปเจอครั้งแรกที่ตอนนั้นที่ราชบุรีอย่างคันแรกที่มาจอดตรงนี้ก็คือที่เจ้าไลออนขี่ตอนทริปราชบุรีนะครับคันนี้จาก TT Scooter แล้วก็มีคันอื่นด้วยนะครับอย่างคันนี้นะครับที่เราไปขี่ในวันนั้นก็คันนี้เลยนี่เวสป้าสีส้มคันนี้ตรงนี้หมดเลยวันนั้นที่พี่ต้อมขี่คันนี้แล้วก็คันแดงที่พี่ฮอขี่กับคันสีเขียวทหารนั้นนะครับผมที่พี่จอไรเดอร์เป็นคนขี่แล้วก็ มีจากร้านอื่นอีกก็เอามาโชว์ตรงนี้ด้วยจาก vespathailand ตอนนี้ตรงเวทีกลางก็ให้เวสป้านะครับพาเลทวนกันมาเดี๋ยวผมไปเรียกมาให้
พี่ครับเดี๋ยวข้างหน้าเวทีเขามีขบวนพาเหรดนะพี่ใครอยากไปโชว์พี่โก้กำลังแจกของรางวัลอยู่เลยพี่
ไปเบิ้ลไป burn ตรงนั้นหน้าเวทีได้เลยมีของแจกไปหมดเลยไปรุ่นไปไหนๆมาแล้วอันนี้อยู่ที่นี่กันมั้ยเนี่ยหาดใหญ่พี่หาดใหญ่ใช่ไหมไปใครท่อดังๆใครรถแรงๆไปโชว์หน่อยเร็วพวกเนี้ยบีบงบีเบอร์ไปไหนหมดอะเจ้าของ ไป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 เร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเลย ไปเลยไปเลย ไปกันหมดไปเลยมาเลยมาเลยออกมาออกมา เขาอาจจะอายกับเขินกันอยู่นะครับเรามีพื้นที่ให้ได้ไปแสดงรถแสดงโชว์กัน มาเลยมาเลย จะกลุ่มไหนจะกลุ่มไหนจะกลุ่มไหน อยู่ CKY ครับพี่ CKY จังหวัดไหนที่นี่ อ๋อโอเค กลุ่มนี้ใช่ไหมเนี่ย CKY เนี่ย ครับผม หาดใหญ่
3 จังหวัดพี่มาแล้วก็มารวมกัน
อ๋อต่างจังหวัด รวมนี่เลย
โอ้ยถ้ามีของเล่นอย่างนี้ก็สนุกก็คืน ยัง มึงยังไม่มาเบิ้ลให้ไฟออกอีกเนี่ยยืนขำอยู่ได้เอาไฟออกหน่อย
ออกมาไปออกมา
หนีออกหนีออกหนีออก เฮ้ย
ไปได้ว่ะ
เอาของให้น้องเข้าไป
ขอบคุณมากน้องหมอยกระพือ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ย เอา ดูว่าคุยพี่ สภาพนี้แม่งไก่เราล่วงเลยนะ
กูไม่เอามึงสัมภาษณ์เลย เล็กมาสัมภาษณ์เลยป่ะ
น่าเอาเรื่องว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รับของไปก่อนเลยครับพี่
ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ เชิญครับพี่ ไอ้เหี้ย โคตรเก่งเลย
ฝั่งนู้นเลยครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับ
เชิญ เอาทางพี่
เฮ้ยแหวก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  ลูกพี่กูก็ออก
ไปแล้วเอาของหมดเลยของแจกหมดเลย
เฮ้ย
พี่อะไรแจกอีกแล้ว
เอางี้เลยเหรอ
อย่าเล่นเด้ออย่าเล่นเด้ออย่าเล่นเด้อ
แจกหมดเลย
ไปบ้านเด้อไปบ้านเด้อ ไปบ้านเด้อ อะไรนะ
นะ
ตั้งให้หน่อยตั้งให้หน่อย
ตั้งให้หน่อย
ตั้งให้หน่อย
เฮ้ย
เอาใจพี่ไปตั้งที่หนูเหรอ พี่แพ้เหล็กดัดฟันด้วยอ่ะ
นี่
พี่ได้ยืนประคองอย่างนี้กับน้องไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องยุ่ง มายุ่งทำไมอ่ะ
อย่าแซวน้องโอ้โห
อย่า
น้องสวัสดีครับชื่ออะไรครับ ปิ่นโต
โอ้โหพี่เด็กที่ดูทุกวันเลย
มึงพูดเองนะ มึงพูดเองนะรถของหนูเลยไหมคะ
รถใครฮะ
รถใคร
รถผัวรถผัวใครบอกรถผัว
รถผัว
มึงรีบออกไปเลย
วะ
ปิ่นโตมึงรีบไป
มึงกับกูขาดกัน
รุ่นอะไรครับ
Sprint 150 Sprint 150อันนี้เป็นอะไรอ่ะคาร์บอนเหรอ
สปีด 150 คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอน
อ่าฮะ
ก็เปลี่ยน
นี่ชอบ
เสียงดี
กูว่า
เมื่อกี้เขาบอกใต้เบาะมีอะไร
มีอะไรไม่รู้อ่ะลองดูดิ
เปิดใต้เบาะ
เปิดดิทุกคันเราจะเปิดใต้เบาะครับนะจากนี้ไปมึงไม่ต้องรีบเอาออกเลย
สุดยอดอ่ะ
ของมันเยอะจริงๆว่ะ
ขับออกไปขับออกไปขับออกขับออกไป
ได้ครับออกไป
ขับออกไป ยิงใหญ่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  มีความรักไหมพี่ผู้หญิงคนนี้มีความรัก มีความรัก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับ โอ้โหปีเตอร์ปาร์เกอร์ นั่นแหละ
โอเคนะ พร้อมนะ พร้อมแล้ว เริ่ม
พอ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  หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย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 
พอ ไปไหนได้เรียบร้อยครับ